สวัสดีพี่ๆทุกท่านเนาะผมอาจารย์แบงค์เนาะจากเพจตามผมลงทุนแล้วก็ช่อง YouTube ตามผมลงทุนเนาะ วันนี้ประชาสัมพันธ์สำหรับคนที่สนใจอยากจะเข้ามาในกลุ่มไลน์ของคนเปิดพอร์ตเนาะ ก็สามารถที่จะสมัครกันเข้ามาได้เนาะเข้ามาได้โดยการเปิดเปิดพอร์ตผ่านตัว ช่อง YouTube ของผมเนาะส่วนในเพจในเพจตามผมลงทุนเนี่ยก็อาจารย์พีทก็จะอัปเดตตัว บี ที ซี ไว้ให้เนาะแล้วก็บางทีอาจารย์พีทก็จะมาไลฟ์ในในในเพจไว้ให้เนาะ ส่วนผมจะมาสิงผมจะมาสิงอยู่ในช่อง YouTube เนาะซะส่วนใหญ่เนาะก็คือในช่อง YouTube เนี่ยผมจะมีแผนแชร์แผนการเทรดบางทีก็มีแผนทอง ทีเฟกไว้ให้ด้วยเนาะแล้วก็แผนตัวทองคำผมจะอัปเดตในแผนในในช่อง YouTube เนี่ยก็คือวันละวันละหนึ่งครั้งเนาะแต่ว่าในกลุ่ม ไลน์ ของคนที่ได้เปิดพอร์ตก็หรือคนกลุ่มนักเรียนเองก็คือเราจะผมจะส่งแผนให้ช่วงเช้าช่วงกลางวันรอบหนึ่งเนาะแล้วก็รอบค่ำรอบหนึ่งแล้วก็เราจะมีการพูดคุย participation กันตลอดในในไลน์กลุ่มอ่าแล้วก็กลางอ่ารอบรอบเย็นก็คือจะเป็นไลฟ์แผนการเทรดเนาะอ่าในในกลุ่มในกลุ่มนักเรียนแล้วผมก็จะส่งคลิปมาให้ในกลุ่มคนเปิดพอร์ตของ XM เนาะใครสนใจก็คือสามารถที่จะคลิกลิงก์เข้าไปตรงนี้ได้เลยอ่ะอย่างอย่างนี่ คลิกลิงก์เข้าไปตรงนี้เนาะแล้วก็อะไรฮะ เนี่ยกดเข้ามาข้างล่างอ่าก็จะเป็นอ่าสนใจเปิดพอร์ตกับ XM เนาะก็คือคลิกตรงนี้เข้ามาก็ ลงทะเบียนกันเข้ามาได้ใครมีพอร์ตอยู่แล้วก็เข้าสู่ระบบตรงนี้เนาะก็ เปิดลงอะไรฮะใส่อีเมลใส่ข้อมูลอะไรตรงนี้เนาะส่วนใครที่มันจะมีรหัสรหัสก็คือรหัส ไอ บี เนาะก็คือตรงนี้เลยเนี่ย เค อาร์ KTRJ สาม ก็คือใส่ข้อมูล ไอ บี เลขเลขรหัสพันธมิตรใส่ตรงนั้นเข้าไปได้เนาะ ส่วนใครที่เปิดพอร์ตเข้ามาแล้วแล้วก็รบกวน ส่งอะไรเอ่ยก็คือทักทักทักไลน์ทักไลน์ผมเนาะไลน์ไลน์ผมก็ตรงนี้เลยนี่ไลน์ผมก็คือตรงนี้เลย นี่ อ่า บี เอ อี ตรงนี้นะ นี่ B A E W A N G แล้วก็ B A N K Bank ตรงนี้เนาะก็ทักไลน์ผมเข้ามาบอกว่าเออผมเปิดพอร์ตมาแล้วเรียบร้อยเนาะก็เดี๋ยวผมจะให้แอดมินหลังบ้านเขาเช็คข้อมูลให้แล้วก็ จะเข้ามาอยู่ในไลน์กลุ่มเนาะเงื่อนไขเงื่อนไขก็ไม่ได้เยอะมากมายเลยก็คือภายในเดือนเนี่ยก็คือต้องต้องมีการเทรดบ้างเนาะ อ่าก็เท่านี้ โอเคสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะมาดูแผนทองคำสำหรับเช้าวันนี้เนาะตอนนี้วันนี้วันพฤหัสบดีที่ยี่สิบสองสิงหาเนาะตอนนี้เวลา สิบเอ็ดโมงยี่สิบห้านาทีอ่ะไปดูไอเดียของแผนเมื่อวานกันก่อนเนาะตัวทองคำเมื่อวานเป็นยังไงบ้างเมื่อวานแผนรอบเช้ารอบกลางวันก็คือเรา sell กันมาในโซนตรงนี้เนาะอ่า sell กันมาในโซนตรงนี้แล้วก็มองว่าถ้าหลุดจุดหมุนของราคาโซนนี้ลงมาก็คือมองมองฮะมองลงไปหา target โซนล่างซึ่งกลายเป็นว่าอะไรกลายเป็นว่าพอหลุด low เสร็จตรงนี้ปุ๊บไอ้ตรงนี้เนี่ยไอ้ตรงสองห้าหนึ่งสามกลายเป็นแนวเลยฮะจากแนวแนวรับตรงนี้เนาะกลายเป็นแนวต้านเรียบร้อยเมื่อวานก็เด้งชนเด้งชนสองห้าหนึ่งสามแล้วก็หลุด low ลงมาถึง target โซนล่างเนาะที่สองสี่เก้าหกอ่าประกอบกับไอ้นี่คือแผนรอบกลางวันเนาะส่วนแผนรอบเย็นที่เราประชุมแผนกันก็คือเราจะ buy กันในโซนล่างเนาะซึ่งจุดหมุนของฝั่งขึ้นคือเท่าไหร่จุดหมุนของฝั่งขึ้นก็คือ ส สองห้าหนึ่งสอง ตรงนี้เนาะแล้วก็เป็นไงฮะเด้งมานี่แหละชนเมื่อวานนั่นแหละตรง สองห้าหนึ่งสอง สองห้าหนึ่งสาม นั่นแหละไม่ผ่านแล้วก็ลงมาถึง target โซนล่างซึ่งเรา buy กันมาในโซนตรงนี้เมื่อคืนเนาะส่วนตัวผมได้มาสองไม้เนาะตรงตรง สองห้าศูนย์สอง กับ สองห้าไอ้สองห้าศูนย์สอง กับ สองสี่เก้าแปด เมื่อวานเออแล้วก็ดีดขึ้นไปจนอะไรฮะหน้างานตรงนี้เนี่ยมันขึ้นไปจน overbought เนาะแต่ส่วนตัวผมก็ ที พี ไปตั้งแต่ตรงนี้ละสองห้าหนึ่งสาม ตั้งตั้ง ที พี ไว้เนาะอ่าแล้วก็ตอนนี้คืออะไรตอนนี้คือตอนนี้คือโครงสร้างราคามันเริ่มที่จะ เปลี่ยนเนาะก็คือ เริ่มเริ่มเริ่มอะไรฮะเริ่มที่จะ break low ก็คือ break low ลงมาแล้วก็เด้งขึ้นมาไม่ผ่าน high ตรงนี้นะเพราะนั้นหน้างานตอนนี้แต่ว่าเรายังไม่เห็นการเด้งขึ้นมาจน overbought หนึ่งเที่ยวเรายังไม่เห็นเพราะนั้นตรงเนี้ยมียังเรายังมองถึงการเลยฮะเรามองถึงการเด้ง rebound ขึ้นไปได้อยู่อ่ะเดี๋ยวมาดูหน้างานกันตรงนี้เป็นยังไงบ้างเมื่อวานก็คือเรา buy sell กันมาในโซนบนแล้วก็ buy กันมาในโซนล่างขึ้นไปถึง target ปุ๊บแล้วก็ใครที่ sell มาต่อตอนแผนจากเมื่อต่อเนื่องจากเมื่อคืนก็โอ้โหตอนนี้ก็คือลงมาให้ในระดับเกือบยี่สิบเหรียญแล้วนะตอนนี้นะ <laughs> ลงมายี่สิบเหรียญแล้วอ่ะไปดูแผนวันนี้แล้วกันไปดูข่าววันนี้ก่อนวันนี้มีข่าวอะไรบ้างเดี๋ยวนี้ไปไวๆเนาะ ข่าววันนี้ น่าจะมีประชุมแจ็คสันโฮอีกอีกอีกวันหนึ่งเนาะวันนี้เนาะก็เมื่อคืนตีหนึ่งก็มีแจ็คสันโฮไปแล้วเรียบร้อยวันนี้ข่าวสามดาวจะมีตัว jobless claim เนาะจะมี jobless claim ตัวเลขคาดการณ์ออกมาเนี่ยก็คือมีคนยื่นสวัสดิการการว่างงานเพิ่มขึ้นนะตัวเลขที่คาดการณ์ออกมานะสาม สอง สาม สอง เค กับสอง สอง ตัวเลขเดิมคือ สอง สอง เจ็ด เค แต่ตัวเลขคาดการณ์เพิ่มมันเพิ่มขึ้นเนาะเป็น สอง สาม สอง เค อ่าแล้วก็จะมีตัวเลข พี เอ็ม ไอ ฝ่ายการผลิตอ่า พี เอ็ม ไอ ฝ่ายการผลิตแล้วก็ พี เอ็ม ไอ ภาคการบริการอ่าตอนเวลา สองทุ่มสี่สิบห้า เนาะอ่าหลังเที่ยงคืนหลังเที่ยงคืน หลังเที่ยงคืนอ่า อ๋อมีมีเอามีมี Fed balance sheet อ๋อแสดงว่า เมื่อวานวันเดียวเองเนาะเมื่อวานวันเดียวเอง เออไม่มีวันนี้ไม่มีแล้ววันนี้ไม่มีแล้ว อ่าน่าแล้วก็ไปเล่นเอาวันศุกร์เลยวันศุกร์วันศุกร์เลยก็สามทุ่มเนาะจะมีอ่าลุงลุงพาเวลจะออกมาพูดเนาะเออ speech จากลุงพาเวลแล้วก็ยอดขายบ้านใหม่ตอนสามทุ่มวันพรุ่งนี้อ่ะว่ากันของวันนี้ก่อน อ่าในไปดูในในกราฟเชิงราคากันเลยตัว อ่าตัวทองคำเนาะ ตอนนี้โครงสร้างราคาใน time frame หนึ่งชั่วโมงเริ่มที่จะเสียเนาะเอ่อเริ่มที่จะเสียแล้วก็ มองว่าจะเป็นการย่อพักตัวเผลอๆจะไปไปเล่นกับของ time frame สี่ชั่วโมงไปดูในภาพใหญ่กันก่อนในภาพใหญ่ใน time frame week เนี่ยชัดเจนว่ามันวิ่งขึ้นมาถึงแนวต้านของราคาก็คือเป็นแนวเป็นแนวแนวต้านแข็งแรงเนาะที่ที่เท่าไหร่ฮะที่สองห้าหนึ่งหนึ่งซึ่งตอนนี้หน้างานคือชนเรียบร้อยแล้วแล้วก็อะไรฮะยืนยังยืนไม่ได้นะตรงตรงสองนี้ตัวเลข exactly คือสองห้าหนึ่งหนึ่งนะชนแล้วเรียบร้อยเป็นแนวต้านแข็งยังไงก็มีโอกาสที่มันจะเป็นการย่อพักตัวหนึ่งเที่ยวซึ่งตอนนี้ก็คืออยู่ในอยู่ในมองว่าชนแล้วแล้วก็กำลังย่อพักตัวแต่ยังคงเป็นอะไรฮะยังคงเป็น up trend แต่สัญญาณที่เห็นคือสัญญาณ bearish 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 ทั้งสาม indicators เลยนะอ่าเป็นสัญญาณ bearish เป็นสัญญาณอ่อนแรงเนาะอ่อนแรงในในทางของฝั่งขึ้น ในส่วนของ time frame day เป็นไง ในส่วนของ time frame day ก็คือ day เนี่ยขึ้นมาถึงแนวต้านแข็งแรงที่ชุดอะไรฮะชุดชุดชุดขู่ของเขาเนาะซึ่งตอนแรกเนี่ยเป้าหมายในการขึ้นเขาอยู่ตรงนี้นะก็คือชุดสวิงชุดนี้นะเป้าหมายในการขึ้นคืออะไรฮะสุดซอย สุดซอยคือขดชนเรียบร้อยแล้วตรงนี้เนาะที่ประมาณสักสองสี่สอง สองสี่สองศูนย์แถวๆโซนนี้ แล้วก็ย่อลงมายก low นะไอ้นี่คือเด้ง overbought ผ่าน high นะแล้วก็ย่อยก low แล้วก็ breakout ขึ้นไป เพราะฉะนั้นตรงนี้เรามองเป็นชุดชุดขู่ของเขาเนาะโดยที่เป้าหมายของชุดขู่ของเขาคือตัวเลข exactly เลยจริงๆ ตรงนี้คือเท่าไหร่ฮะสองห้าสองเจ็ดโดยประมาณตรงนี้เนาะนี่เห็นไหมสองห้าสองเจ็ดคือมันมาถึงเรียบร้อยแล้วแหละเมื่อวันซืนเนาะเนี่ยประมาณ สองห้าสองหก สองห้าสองเจ็ด แล้วก็ตอนนี้คือยัง รอการย่อพักตัว ตอนนี้คือยังยังไม่หลุด จุดกลับตัวของ time frame day ยังไม่ confirm การลงของ time frame day นะ เนื่องจากว่าการลงของ time frame day เราต้องเห็นการแหย่ low อย่างน้อยตรงนี้นะ นี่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 แหย่ low อย่างน้อยตรงนี้ หลุด low ตรงนี้ลงมาคือมองลงต่อ เมื่อวานเมื่อวานเนี่ย เมื่อวานมันทำ low ต่ำกว่า low ก่อนหน้านี้ก็จริงเนี่ยต่ำกว่าต่ำกว่า low ก่อนหน้าก็จริง แล้วก็อ่า low low ของที่มันเป็น pattern ของมันจริงๆ คือ high low นี่ตรงนี้นะ นี่นี่นี่อันนี้คือ swing high นี่คือ swing low เพราะนั้นต้องหลุด low ตรงนี้มันถึงจะมองลง แต่ส่วนตัวก็คืออันนี้ swing high อันนี้อันนี้อันนี้คือ high อันนี้คือแท่งเทียนเมื่อวานเนาะแล้วก็มันมีการแหย่หลุด low เพราะฉะนั้นถ้าหลุด low ของแท่งนี้คือ price ในมุมของ price action คือเกิดการกลับตัวลงแล้วนะของ time frame day เนาะดังนั้นถ้าลงของ time frame day สามารถลงไปถึงเท่าไหร่ก็ต้องมาดูใน time ในในชุดย่อยว่าในชุด time frame ย่อยเนี่ยเขามีเป้าหมายในการย่อประมาณเท่าไหร่อ่ะหน้างานตอนนี้คือ time frame day ยังคงอยู่ในฝั่งของขาขึ้นนะเอออยู่ในฝั่งของขาขึ้นอ่ะไปดูในภาพของ time frame สี่ชั่วโมงอ่ะสี่ชั่วโมงตอนนี้เนี่ยสัญญาณที่เรารอก็คือรอสัญญาณของการย่อ oversold ยก low ซึ่งหน้างานตอนนี้ยังไม่ oversold เห็นไหมหน้างานตอนนี้คือยังไม่ oversold คือถ้ามันลง oversold oversold ปุ๊บอย่างน้อยเนี่ยการลงมาแล้วก็ไม่หลุดตรงไหนไม่หลุดเท่าไหร่ฮะไม่หลุด สองห้า ตรงนี้เนาะเนี่ย อ่าไม่ถ้าย่อลงมาไม่หลุด สอง สี่ สอง สี่ สาม สอง สี่ สาม หนึ่ง สอง สี่ สาม สอง ก็ยังคงเป็นการย่อยก low ของ สี่ ชั่วโมงนี่นะย่อยก low ของ สี่ ชั่วโมงเพราะฉะนั้นถ้าย่อยก low ของ สี่ ชั่วโมงเสร็จเกิดอะไรขึ้นต่อมองว่าจะเกิดการ rebound ขึ้นไป อย่างน้อยการ rebound ขึ้นไปชุดนี้เนี่ยก็ต้องมาดูว่ามันผ่าน high หรือไม่ผ่าน high ถ้ามัน break high ขึ้นไปก็จะมี target ในการขึ้นถัดไปรออยู่เนาะซึ่งซึ่งในเป้าหมายของ time frame สี่ ชั่วโมงเนี่ยต้นรอบของมันก็คือรอบ อาร์ เอส ไอ oversold อยู่ตรงนี้เนาะนี่รอบ อาร์ เอส ไอ oversold อยู่ตรงนี้อันนี้เป็นรอบอะไรฮะเป็นรอบของการขึ้นเป็น bullish divergence การย่อตรงนี้เป็นการย่อยก low ของ สี่ ชั่วโมง แล้วก็ยิงขึ้นไปต่อเพราะนั้นเกิดเป้าขึ้นเรียบร้อยแล้วของ time frame สี่ ชั่วโมง ยังคงเป็น up up trend เนาะเป้าหมายของ time frame สี่ ชั่วโมงก็คือวัดจากสวิงนี้ขึ้นไปนี่แอะ target ถัดไปคือเท่าไหร่ฮะสองห้าห้าเก้า กับชุดนี้กับชุดนี้แนว หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด ของสวิงชุดนี้คือ สองห้าสี่เจ็ด ซึ่งเรามัดรวมๆกันเลยอยู่ก็อยู่ในโซน สองห้าสี่เจ็ด สองห้าห้าเก้า โดยประมาณเนาะอ่า ไปดูที่ time frame ย่อยอีกนิดนึงก็คือ time frame หนึ่งชั่วโมง ตอนนี้ใน time frame สี่ชั่วโมงเนี่ย ถ้าเรามองเป็นขา E เนาะก็คือจบเลยฮะ จบไปแล้วเรียบร้อยคือ หนึ่ง สอง สาม สี่ไอเนี้ยก็คือขา ห้า โดยที่ในการขึ้นขา ห้า เราก็มองเป็นอะไรฮะ เป็น ending diagonal ประมาณนี้เป็นเป็นทรงของ rising wedge ประมาณนี้เนาะ ถ้าหลุดตรงนี้ลงมาเป็นการ confirm การลงทันทีถูกไหมเป็นการ confirm การลงทันที แต่ตอนตอนนี้เนี่ยมองว่าเป็นแค่การย่อพักตัวก่อนแล้วกัน เป็นการย่อพักตัวของ time frame สี่ชั่วโมงนะ ยังคงอยู่ใน up trend เนาะยังคงอยู่ใน up trend อ่ะในส่วนของแผนเนาะใน time frame หนึ่งชั่วโมงหน้างานตอนนี้เป็นยังไงต่ออ่ะนี่ ต้นรอบต้นรอบของ time frame หนึ่งชั่วโมงอยู่ตรงนี้นี่ต้นรอบของ time frame หนึ่งชั่วโมงคือตรงนี้ไอเนี้ยเล่นสุดซอยไปแล้วเรียบร้อยตรงนี้นะนี่นี่ไอเนี้ยชุดเนี้ยเล่นสุดซอยไปแล้วเรียบร้อยแล้วก็เกิดการ break out ของราคาตรงนี้ขึ้นไป แล้วก็เล่นเล่นถึงอะไรฮะเล่นถึงเป้าหมายของชุดคูตรงนี้เนาะนี่ร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปดอ่าที่ประมาณสัก สองห้าสองหก สองห้าสองห้า เนาะอ่าแถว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 โซนนี้เนี่ยมาถึงเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ชุดนี้ชุดแรกต้นรอบเลยก็คือตรงนี้นี่อ่านี่ตึ๊บเห็นไหมเป้าหมายคือ ย่อลงมาได้ถึงเท่าไหร่ฮะสองสี่แปดสอง แล้วก็ target ถัดไปในการขึ้นก็คือที่ สองห้าสี่ห้า เพราะฉะนั้นถ้ามันสามารถ break high ตรง สองห้าสามหนึ่ง ตรงนี้ขึ้นไปได้ มองขึ้นต่อไปหา สองห้าสี่ห้า เนาะแต่โครงสร้างราคาใน time frame หนึ่งชั่วโมงตอนนี้เป็นไง เป็นเริ่มที่จะเสียทรง แต่การเสียทรงตรงนี้เนี่ยก็ยังอยู่ในฝั่งของ up trend ถูกไหมในฝั่งของ up trend โดยที่ถ้าเราดูจากรอบ อาร์ เอส ไอ เราจะเห็นว่าเฮ้ยมันเป็นการยก low ยก low เรื่อยๆ นี่นี่นะนี่ อาร์ เอส ไอ oversold นี่ อาร์ เอส ไอ oversold รอบรอบล่ารอบล่าสุด เพราะฉะนั้นถ้าชุดนี้มันลงมาจน อาร์ เอส ไอ oversold ให้รู้ไว้เลยว่าอะไรฮะ ให้รู้ไว้เลยว่ายังไงก็ oversold ยก low นะ ยังไงก็พร้อมที่จะดีดขึ้นไปต่ออยู่ดี เออเพื่อพร้อมที่จะดีดขึ้นไปต่ออยู่ดี เพราะฉะนั้นหน้างานตอนนี้เราเห็นสัญญาณอย่างน้อยก็คือเราเห็นสัญญาณของ hidden ตรงนี้เนาะ เราเห็นสัญญาณของ bearish อ่าไปดูในในมุมของ volume อ่าไปดูในมุมของ volume นิดนึง ในมุมของ volume อ่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือจากชุดตรงนี้มันมีหัวขาขึ้นของรอบ bullish divergence ตรงนี้เนาะนี่อ่าเป้าหมายในการขึ้นของรอบ bullish divergence คืออะไรฮะ คือ สองห้าสามศูนย์ คือ สองหกจุดแปด ขึ้นมาชนแตะเรียบร้อย แล้วก็แล้วก็อะไรฮะ แล้วก็ไหล เออ แล้วก็ไหลลงมา เพราะฉะนั้นหนึ่งช่วง Fibo ของเขาก็คือที่ สองสี่เก้าสาม นะ สองสี่เก้าสาม อีกชุดหนึ่งก็คือตรงนี้ นี่หนึ่งชั่วโมงตรงนี้ นี่ เห็นไหมขึ้นไปถึงแนว สองหกจุดอ่า สองร้อยเปอร์เซ็นต์อ่า ตอนนี้คือหลุด สองห้าศูนย์เก้า ลงมาแล้วก็คือแถวๆสัก สองสี่แปดศูนย์ อ่า แต่ชุดที่ว่าชุดที่ว่ามัน effective มากที่สุดก็คือเราตัดรอบตัดรอบมาจากรอบรอบ อาร์ เอส ไอ เนาะก็คือเราจะใช้ชุดนี้เลยเป็นเป็นชุดต้นรอบของเขา เราวัดตรงนี้เป็น x อ่าเดี๋ยวขอวัดเป็น exactly ให้นะว่าเฮ้ยเป้าหมายมันขึ้น เป้าหมายมันประมาณเท่าไหร่ ตรงนี้นะ สองสี่เจ็ดศูนย์จุดศูนย์เก้า high ตรงนี้ สองสี่เจ็ดศูนย์จุดศูนย์เก้า low ตรงนี้ สองสี่ สามสองจุดสองสอง นี่ เห็นไหมเป้าหมายคือสองห้าสามหนึ่งคือวิ่งชนแบบไส้ตรงนี้เลยนะแล้วก็ไหลไหลลงมาแล้วก็อีกแนวหนึ่งก็คือ ชุดนี้ชุดนี้ของชุดย่อยเนี่ยเราวัดจากชุดนี้ ตึ๊ก นี่ เห็นไหมสองหกจุดแปดเหมือนกันเออสองหกจุดแปดเหมือนกันเมื่อคืนก็คือลงมาเนี่ยแถวแถวแนวนี้แหละตอนนี้คือส่วนตัวผมมองผมมองย่อย่อลงมาต่อนะ อ่าโลคือสองสี่สามสองจุดสองสอง อ่าไฮตรงนี้คือ สองสี่หกหนึ่งจุดหกสี่นี่ จุดหกสี่ โลตรงนี้คือสองสี่ห้าศูนย์จุดเจ็ดเก้า นี่เห็นไหม เนี่ยสองห้าสองเจ็ดจุดแปดหนึ่งอ่าตอนนี้คือลงมาถึงแนวรับเมื่อเมื่อคืนก็คือสองสี่เก้าแปดนั่นแหละที่มองไว้อ่ามาถึงเรียบร้อยตอนนี้หน้างานเป็นไงต่อหน้างานตอนนี้คือลองดูแนว volume นิดหนึ่งนะลองดูแนว volume นิดหนึ่งตอนนี้เนี่ย volume มันไปกองบนแล้วนะเนี่ยถ้าเราดูจาก swing low ตรงนี้นะปุ๊บไปหา swing high ตรงนี้ เห็นไหมตอนนี้คือเล่นต่ำโหมดเพราะฉะนั้นถ้าลงมารอบนี้โอ้โหแม่งลงมาได้ถึงโซนนี้เลยนะเนี่ยสองสี่หกเจ็ด สองสี่หกแปดตอนนี้คือเล่นใต้โหมดแล้วนะเล่นใต้โหมดแล้วนะแล้วก็มีโซนเนี้ยเรามองเป็นโซนแนวต้านแล้วนะเป็นโซนสะสมของราคาโซนบนนะ อ่าเพราะนั้นแนวต้านแนวต้านวันนี้เองก็คืออะไรฮะไม่ควรคือ แนวเอาแนวเอาแนว stop ก่อนเอาแนว stop ก่อนก็คือไม่ควรที่จะเบรกอะไรเอ่ยไม่ควรที่จะ break high ตรงนี้นี่ประมาณสักสองห้าหนึ่งเก้าเบรกสองห้าหนึ่งเก้าตรงนี้นะสองห้าหนึ่งเก้าจุดเก้าสี่ผมใช้เป็นสองห้าสองศูนย์แล้วกันเนี่ยคือแนวแนวอะไรครับแนว stop กรณีที่ว่าถ้ามันเบรกตรงนี้ขึ้นไปหมายความว่าเฮ้ยมันโครงสร้างมันกลับขึ้นมาเป็นฝั่งขาขึ้นเหมือนเดิมแล้วนะอ่าแต่ส่วนแนวแนวแนวหน้างานวันนี้เรามองถึงการเล่นอะไรฮะเรามองถึงการเล่นเด้ง sell เด้งจากตรงไหนเราเห็นสัญญาณระยะสั้นก็คือเราเห็นสัญญาณของ key bearish ก็คือแท่งนี้เนาะเมื่อวานเมื่อตอนกลางวันเมื่อเมื่อวานเนี่ยก็คือวิ่งขึ้นไปหาข้างบนใช่ไหมแล้วก็ย่อลงมาหลุดปุ๊บแล้วก็วันนี้คือหลุดแท่งนี้ลงมาแล้ว อ่าเกิดการเคลียร์ของแท่งแดงยาวตรงนี้ฟึบเห็นไหมแล้วก็ทิ้งตัวลงมาโดยที่แท่งนี้ยังไม่มีการเคลียร์อ่ะมีแท่งเนี้ยเคลียร์แล้วครึ่งปุ๊บแล้วก็หลุดหลุดลงมาไอ้แท่งเนี้ยเคลียร์แล้วส่วนตัวผมใช้ตรงนี้แล้วกันครึ่งหนึ่งของแท่งแดงยาวตรงนี้แห่กำลังไหลสวยๆเลยผมใช้เป็นสองห้าหนึ่งศูนย์จุด อ่า สองห้าหนึ่งศูนย์แล้วกันผมใช้เป็นอ้าวโห เด้ง sell ตรงนี้แหละสองห้าหนึ่งศูนย์ อ่านี่ประมาณสองห้าหนึ่งศูนย์จนถึงเลยฮะจนถึงสองห้าหนึ่งสี่ อ่านี่สองห้าหนึ่งศูนย์จนถึงสองห้าหนึ่งสี่ อ่ะส่วนเป้าหมายในการลงก็คือผมมองแถวๆ ตรงนี้นะเนี่ย key bull ตรงนี้นะประมาณสักสองสี่เก้าสามแต่ว่าโอเคเดี๋ยวเราเราเราไปดูในชุดย่อยตรงนี้นิดนึงใน time frame สามสิบ นาทีเราจะเห็นว่าเฮ้ยเป้าหมายในการเป้าหมายในการย่อของเขาเนี่ยนี่นะ เราเห็นการ form cycle ของเขาอยู่เราจะเห็นการ form cycle ของเขาอยู่คือตรงนี้นี่ตรงนี้เนาะ อ่าลงมาจากชุดตรงนี้ ตึ๊บแล้วก็ดีดขึ้นไปปั้งหลุด low ดีดขึ้นมาไม่ผ่าน high ตอนนี้คือกำลังเหมือนกำลังฟอร์มกรอบ cycle อยู่แถวๆโซนนี้แหละอ่าเพราะฉะนั้นเราจะใช้เป้าลงก็คือเราวัดสวิงจากชุดนี้ลงมานี่ เป้าหมายคือเท่าไหร่ฮะสองสี่ แปดเก้า สองสี่แปดเก้าเนาะ อ่าผมใช้เป็นสองสี่แปดเก้าเป็นแนวรับวันนี้เนาะ อ่าเราไปดูนิดนึงว่าวันนี้เขาเล่นกันประมาณกี่ กี่เหรียญแล้วเนาะวันนี้เนาะ วันนี้เปิดมาที่ อ่าแท่งนี้เนาะแท่งนี้เนาะที่สองสี่หนึ่ง สองสี่หนึ่งสี่ตรงนี้เนาะหน้างานตอนนี้คือเล่นกันไปแล้วสิบห้าเหรียญนะนี่ เล่นกันไปแล้วประมาณสิบห้าเหรียญเพราะนั้นโห room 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 วันนี้ก็คือมองแถวแถวสักเท่าไหร่สักอ่าอย่างเมื่อวาน อย่างเมื่อวานเนาะนี่ อ่าอย่างวันวันก่อนโน้นวันก่อนโน้นนี่จากนี้เนาะขึ้นไปหาข้างบนก็คือสามสิบสี่เหรียญเนาะอย่างเมื่อวานนี่อย่างเมื่อวานก็คือชุดนี้ อ่าเล่นไปยี่สิบหก ยี่สิบหกเหรียญโดยประมาณอ่ะเพราะนั้นวันนี้เนี่ยจาก swing high ตรงนี้นะลงมาแล้ว swing low ตอนนี้ลงมาแล้วสิบห้าเหรียญเพราะนั้นมันจะมี room ในการลงอีกประมาณสักสิบเหรียญโดยประมาณเพราะนั้นแนวรับวันนี้ส่วนตัวผมมองแถวแถวแนวแนวแนวข้างล่างตรงนี้เลยก็คือสองสี่แปดเก้าโดยประมาณนี่สองสี่แปดเก้าเป็นเป็นแนว หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด ของสวิงต้นรอบตรงนี้เลยเนาะ อ่าโอ้โหสามอ่าไม่ใช่ดิ วัดจากตรงนี้เห็นไหมประมาณยี่สิบห้าเหรียญผมใช้ตรงนี้เลยผมใช้ตรงนี้เลยเป็นแนวรับวันนี้ อ่าสองสี่แปดเก้า อ่าสองสี่ ผมใช้เป็นสองสี่แปดเจ็ดแล้วกัน สองสี่แปดเจ็ด จนถึงสองสี่เก้าหนึ่ง นี่ สองสี่แปดเจ็ดถึงสองสี่เก้าหนึ่งเป็นแนวรับ อ่านี่แผนแผนวันนี้ประมาณนี้ มองว่าลงต่อนะหาหา target โซนล่างยิ่ง time frame สิบห้านาทีตอนนี้เนี่ย ถ้าเด้งเด้งขึ้นมาเด้งขึ้นมาเราก็เราก็เล่นเด้ง sell จนกว่ามันจะลงไปถึงข้างล่างเนาะแล้วก็สี่ชั่วโมงก็จะ oversold พอดีแหละแถวๆโซนข้างล่างตรงนี้พร้อมๆกับ อาร์ เอส ไอ น่าจะจิ้ม oversold ด้วยอ่ะประมาณนี้ประมาณนี้อ่าเมื่อคืนมีการ เบรกโครงสร้างนิดนึงก็คือตรงนี้เนาะปึ๊ดปึ๊ดนี่ นี่เบรกตรงนี้ขึ้นไปปุ๊บเห็นไหมแล้วก็เกิดการย่อย่อหลุดย่อหลุด low ย่อหลุด low ตรงนี้ลงมาตรงนี้น่าจะ น่าจะหลุด สองหกเอ็ดจุดแปด ไปแล้วนะ เห็นไหมเมื่อไหร่ก็ตามที่หลุด สองหกเอ็ดจุดแปด ไปแล้วเนี่ยนู่นเลยนะ ไกลๆก็สุดซอยไปเลยนะสุดซอยไปเลยนะ อ่าสุดซอยของห้านาทีก็ ลองดูของห้านาทีนิดนึง อืม นี่ย่อยกตึกตึก นี่มองลงสุดซอยสุดซอยของห้านาทีเดี๋ยวขอดูสุดซอยของห้านาทีนิดนึงก็คือตรงนี้เนาะ โอ้โหตรงนี้เลยสองสี่เก้าเก้า สุดซอยของห้านาทีคือตรงนี้นะสองสี่เก้าเก้าอ่าเพราะฉะนั้นถ้ามันหลุดโลตรงนี้ลงมาอีกเรามองเป็นชุดเลยฮะเรามองเป็นชุดขู่เลย อ่ามองที่ สองหกเอ็ดจุดแปด ผมขยับขึ้นมาแล้วกันเป็นสองสี่เก้าสอง สองสี่เก้าสองจุดห้านะ สองสี่เก้าสองจุดห้านี่ จนถึงอะไรฮะจนถึง สองสี่แปดแปดจุดห้า อ่ะโอเคกรอบประมาณนี้ อ่าเด้งเซลล์จนกว่าจะลงไปถึงข้างล่างเนาะ ห้านาทีก็กำลังจะตึงมือแล้วด้วย ส่วนถ้ามันจะกลับตัวของแท่งเทียนได้มันต้องอะไรฮะกลับตัวขึ้นนะกรณีที่ว่ามันจะกลับตัวขึ้นเราจะเล่นฝั่ง buy เพราะมันมันยังคงเป็นเทรนฝั่ง buy เนาะเนี่ยเบรกแท่งนี้ขึ้นมา เนี่ยเบรกแท่งนี้ขึ้นมาที่ สองสี่ไอ้สองห้าศูนย์สี่จุดหกเก้า จุดหกเก้าเนี่ยเบรกตรงนี้ขึ้นไปเป็นจุดหมุนฝั่งขึ้นมันจะขึ้นไปหา target โซนบนอ่ะแผนประมาณนี้ส่วนแนว stop ชัดเจนเลยก็คือไส้ตรงนี้เห็นไหม ไส้ตรงนี้ นี่ แนว stop กรณีเล่นฝั่ง buy เนาะ อ่าก็คือไส้นี่คือแถวแถวเส้นม่วงพอดีแหละตรง สองสี่เจ็ดเจ็ดจุดหกสามโอเคประมาณนี้ อ่ะกรอบรอบกลางวันวันนี้ประมาณนี้ฮะ อ่ะเดี๋ยวเราเบลตัวอักษรแป๊บนึง วันนี้วันที่ยี่สิบสองเนาะ รอบกลางวัน เดี๋ยวเดี๋ยวมาว่ากันในไลฟ์ช่วงเย็นอีกทีหนึ่งเนาะ แผนเบื้องต้นประมาณนี้ก่อน เรายังไม่เห็นการเด้งจน overbought เนาะนี่แนวต้านแนวต้านนี่คือแนวต้าน key bearish เนาะของ time frame หนึ่งชั่วโมงอ่าถ้าเห็นถ้าเห็น time frame หนึ่งชั่วโมง overbought ให้รู้ไว้เลยว่ามันเป็นการ overbought ไม่ผ่าน high แน่ๆเนาะถ้าไม่ผ่าน high ยังไงก็แล้วแต่เราสามารถที่จะเล่นเด้ง sell ตามลงมาได้เนาะ อ่านี่ โอเคนี่เป็นเป้าลง แนวย่อพักตัวเนาะเช็คอะไรฮะ เอช วัน oversold คือตอนนี้เนี่ย เอช วัน มัน oversold แล้วแหละนี่เนี่ย เอช วัน oversold แล้วก็พร้อมที่จะดีด rebound กลับขึ้นมาเนาะ หน้างานตอนนี้เหมาะที่จะเล่นหน้า <laughs> ย่อ buy มากกว่าเนาะเออโอเคอ่ะแผน รอบกลางวันวันนี้อ่ะประมาณนี้ฮะ อ่า buy ที่แนวรับ buy ที่แนวรับแล้วก็อะไรฮะเด้ง sell ที่แนวต้านโอเคอ่ะขอให้โชคดีครับพี่ทุกท่านสวัสดีครับ